You're never gonna let me go, and I will never let you go. And now I'm feeling stronger, feeling stronger.
สวัสดีครับ อยู่กับผมมิสเตอร์แพนและนี่คือเกม Dead Effect นะครับผม ก็เราจะมาเล่นกันเลยนะ Hot Story นะฮะ New Game เลยครับ เราเป็นผู้หญิงดีกว่า วิ่งเร็ว เอา Easy นะ มันเป็นเกมเอ่อซอมบี้มั้ง ยานอวกาศอะไรประมาณนี้นะ ดูจากซับดูจากลักษณะแล้ว เดี๋ยวผมขอไปแป๊บหนึ่งนะครับ
Delta three chamber active. Tissue and vital function check. Error. Disruption detected. Restart. Emergency nanotrite activation launched. Three, two, one. Awakening.
อ่า ผมกลับมาแล้วนะฮะ
It is Wednesday, September seventh, twenty forty-five. Day one hundred seventy-eight from the beginning of the hibernation. Critical state of health.
รู้สึกว่าเมาส์ มันเร็วไปอ่ะ รู้สึกเมาส์ว่ามันเร็วไปนะ เราต้อง อะไรวะ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวครับ Facebook แป๊บหนึ่งครับ โอเค ยังดี
Necessary to use the Medistation. Warning, vital functions failure. Danger of permanent damage or death.
โอ เค
Necessary to use the
โอเค ก็เกมนี้ครับร้าน
Warning,
ก็ขอบคุณร้าน
vital functions failure.
Omner Game Store นะ
Danger of permanent damage or death.
ครับที่ให้เกมนี้มาเล่นกันฟรีๆนะครับ ผม
Necessary to use the Medistation.
อ่า ผมก็โปรโมทซะเลยนะ จำหน่ายเกม Steam Origin และ Uplay นะครับ มีโปรโมชั่นทุกประจำสัปดาห์นะครับ โอเค ไปกันเถอะ โอ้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 ไม่เล่นกันนะครับพี่น้อง อ่าผมมีปืน
Electromagnetic stun gun. A thousand volts at a single shot.
โอเค แล้วก็ไปกันเลย โอเค มีการเก็บตังค์ด้วย ระบบการเก็บตังค์ โอเค ไปเลย <coughs> เราอยู่ห้องไหนอะ โอเค ห้องสิบสาม
What was that?
โอเค เกมนี้ก็ไม่กินสเปคมากนะครับ โอ้โอ เราเจอประเด็นนะครับผม
Hello? What's going on here?
เราเจอประเด็นนั่นเองนะฮะ เฮ้ยไปแล้วไปเอาปืน เราไปทางไหนดีอ่ะ ทางนี้ก่อนไหม เอ้า อ๋อเป็น โอเค มากูมีหกนัด จะมาจะมวยจะคุยอะไรก็มา โอ้ยอย่าเพิ่งโทรครับ เหมือนเกม Alien Absolution เลยอะ อารมณ์แนวเนี้ย เฮ้ยเราต้องไปข้างล่าง อันนี้มันเป็นทางเก่านะ ต้องไปฝั่งโน้นนะครับ โอ้ นาถา โอเคเงิน เอาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคครับพี่เกตอ่านครับ เราเราเน้น gameplay นะ ไปส่วนต่อไป อารมณ์คล้ายๆ ดี เอส ซี เอ็กซ์ The Fall เลยอะ อารมณ์คล้ายกัน เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน โอเค โห เสียงเปิดประตูน่ากลัวมากเลย ไปทางนี้นะฮะ เอ้ย เดี๋ยว ผิดทางแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ ผิดทาง ผิดทาง ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ ต้องไปทางโน้น เราจะเจอประเด็นหรือไม่ Holy shit Holy shit Holy shit
Unwelcome activity in the station premise. Stay in
มุกเว้นกูมีเยอะ
Warning! Unpermitted movement in the communication hub.
พาเหรอ
Automatic defense activated. Warning! Unidentified movement in the detox center.
โอเค
Gas cleaning activated. Warning!
มาไกลๆ
Integrity disrupted. Access connection deactivated. Warning! Unpermitted activity in the propulsion hub. Gates closing.
โอเค อันนี้อยู่ยานอวกาศนะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นทางปิดนะ เราต้องรีบไปนะ โอเค Holy shit Holy shit โอเค ไม่มีนะ โอเค ไปทางนี้ มืดอะตรงเนี้ย ยอมรับเลยว่ามืด <laughs> อารมณ์คล้ายๆเอเลี่ยนเลยนะ อืม ไปทางไหนวะเนี่ย แล้วกูจะขึ้นยังไงครับ อ๋อ โอเค ต้องกลับไปนะครับ อ๋อ โอ้ ชิดชิด โอ้โห อยู่กับเป็นตับเลย อะไรเรา มาทำไม มามามา เอาสิ มาเลย เข้ามา อาวุธใหม่ อาวุธใหม่ อะไรอะไรอะไร ลูกโม เอาไปแดกซะ โอ้ยจนมุม อะไร อะไร ทำอะไร อะไรเรา อะไร อะไร อะไรเรา ผีระเบิดหัว แต่เดี๋ยวขอปรับอะไรอย่างหนึ่ง เสียง โอเค เสียงมันดังไปอ่ะ เราก็ต้อง เอ่อ เราก็ต้องให้ดังกว่าเสียงเกมนะครับ <laughs> เช็คก่อน ตายหรือยัง โอเค
This is an automatic status report. September seventh, twenty forty-five.
นี่จะเป็นที่ฮิว
Unable to access Capacity Station. Activation of Section thirteen, no result.
Mm-hmm. Weird. Nothing more to find out here.
โอเค ผมก็อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็น gameplay นะ สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปซื้อกันได้นะครับ ร้าน OmnerGameStore โว้ว เรียกเหรอ โอเค เดี๋ยวไปแล้วสวัสดีครับ